สงกรานต์ปีนี้ร่วมรักษาประเพณีไทยง่ายๆด้วยการ 1. ลงมือทำความสะอาดบ้านตลอดจนวัดชุมชนเพื่อต้อนรับปีใหม่ไทย 2. ทําบุญสงน้ำพระและมาร่วมกันขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีทราย 3. รดน้ำขอพรผู้ใหญ่และทําบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ 4. แต่งกายอย่างเหมาะสมเล่นน้ำแต่พอดีทุกชีวิตจะปลอดภัย 5. ทรงความปรารถนาดีและอวยพรให้กัน และเพื่อสืบสารประเพณีสงกรานต์ของไทยให้ยังคงคุณค่าเราจึงควรงดเว้น 1. งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเมาไม่ขับ 2. งดเล่นน้ำบนรถและงดสาดน้ำใส่ผู้ที่กำลังขับขี่รถ 3. งดการใช้แป้งผสมสีและน้ำแข็ง 4. งดคว้างปลางดใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง 5. งดแต่งกายยั่วยุงดแสดงกิริยาไม่เหมาะสมและไม่ช่วยโอกาสลวนลามผู้อื่น เพียงแค่นี้คุณเองก็มีส่วนช่วยสืบสารประเพณีสงกรานอย่างสร้างสารรค์สมเป็นคนรุ่นใหม่หัวใจรักวัฒนธรรม